หางอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอเค อย่างที่ว่าไว้นะครับเกมเมอร์ทุกคนเนี่ย สิ่งที่ต้องเจอนะ ก็คือเล่นเกมแล้วภาพแม่งกระตุกสาเหตุที่ภาพกระตุกนี้มีไม่กี่อย่างแล้วครับหนึ่งอยู่ที่ซอฟต์แวร์ นั่นหมายถึงอาจจะกระตุกเพราะว่าเราได้เข้าไปในเว็บที่เขาเรียกว่าเว็บของผู้ใหญ่แล้วมันก็ได้ของแถมมาอย่างเช่นพวกไวรัสหรืออะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะทำให้คอมของเราช้าลงแล้วเล่นเกมก็กระตุกได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นที่ Windows ที่เราลงอาจจะไม่ดีหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเขาเรียกว่าการผิดพลาดของซอฟต์แวร์ และอีกแขนงนึงครับสาเหตุที่เราเล่นเกมอยู่แล้วภาพมันกระตุกแม่งไม่ไหวจริงๆ มันมีอยู่ไม่กี่อย่างของฮาร์ดแวร์นะครับ อย่างแรกเลยคือการ์ดจอของเราแม่งไม่ถึง การ์ดจอสู้กับเกมนี้ไม่ได้ เกมนี้ภาพสวยกว่าการ์ดจอเรากากไอ้นี่ก็คือเป็นสาเหตุของการกระตุกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการกระตุกในขณะที่เราเล่นเกมก็คือ CPU เราไม่ถึง ไอ้นี่ก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกมมันกระตุกทำให้เราหัวเสียได้ แต่อย่ามองข้ามแรมครับ ถ้าสมมติว่าเรามี CPU แล้วก็มีการ์ดจอที่ดีเลิศประเสริฐศรีฉวีวรรณนภาลัยแต่มีแรมที่ตอกต่อยหอยนางรมภาพมันก็กระตุก เพราะฉะนั้นแล้วพี่มีแรมมานำเสนอครับผม <laughs> Kingston
Fury
Beast
รุ่นทนทาน
ถ้ายังใกล้ไม่พอไปดู VTR กันเลยปะเขาบอกว่าแรมตัวนี้นะครับ เป็นแรมที่เหมาะกับเกมเมอร์สาย FPS โดยแท้จริง ทาง Kingston เขาบอกว่าแรมตัวนี้เป็นรุ่นที่ทนทานจำชื่ออันนี้เอาไว้ Kingston
Fury
Beast
รุ่นทนทาน
ใครที่อยากจะได้แรมแบบคงทนคุ้มค่ากับการที่ซื้อออกมาแล้ว เดี๋ยวพี่จะ unbox แล้วก็เดี๋ยวพี่จะติดตั้งเข้าไปในคอมที่พี่เล่นอยู่ตอนนี้ อย่างนั้นโอเคไป ดูจับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ รู้เลยว่าแม่งทนจริงๆ ดูแบบว่าเฉียบคมอ่ะ ชอบมาก แล้วสีดำด้วย แล้วทาง Kingston เขาบอกว่า
Kingston Fury Beast รุ่นทนทาน
เหมาะสมสำหรับคนที่เล่นแนว FPS โคตรลื่น เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวพี่จะลองเล่นเกมยิงปืนด้วย โอเคไหม เก่งขึ้น กูโดนหัว ไม่เป็นไรเฉย
One enemy remaining.
เป็นไง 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 ของจริงไม่ติงนัง เก่งว่ะอะไรวะเนี่ย
You know what to do.
I've got your trail.
Enemy spotted C. Reloading. Get out of my way. My ultimate is ready.
ซีน่าซี่
Spike planted.
One enemy remaining.
My ultimate's ready.
Hindi ko alam yung lineup niyan.
Attackers win.
อะไรจะขนาดนั้นวะแรมตัวนี้ก็สามารถที่จะ synchronize RGB Lightning ได้นะครับ สมมติว่าเมมบอร์ดต้องการจะให้แรมตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน มันก็สามารถเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวพี่สรุปให้เลยว่าแรม Kingston
Fury
Beast
รุ่นทนทาน
ทนทาน Synchronize RGB Lightning กับหลาย ๆ บอร์ด ก็อย่างว่านะบางแรมบางตัวมันไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ แต่เจ้านี่เปลี่ยนสีได้ครับผมเอาพูดยังไงเล่นลื่นทุกเกมเลยจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามยังไงติดตามกันต่อไปกับ Basgamer ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันของอะไรที่มันคุ้มค่าของอะไรที่มันดีๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน โอเคนะ
เกือบลืมบอกไป นอกจากมี Kingston Fury Beast รุ่นทนทาน
เขาก็ยังมีอีก 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Kingston Fury Impact รุ่นที่เชื่อถือได้ และ Kingston Fury Renegade รุ่นทรงพลังอีกนะครับผม Love you so much ไว้เจอกัน บ๊ายบาย